โอ้ยตั้งแต่มีรถประมูลรักรถเนาะ เก็บตรงนู้นก็ไม่ได้
มาจะตัวเหลือ450,000
เก็บหน้าไอ้นี่ก็ไม่ได้
ทำไมมันเหลือแค่นี้วะ
ถือว่าสวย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 
ว่ามึงน่าซื้อ
เอ้ยมันต้องมาแล้วมาเร็วไอ้พวกสี่เลนมาแล้วมา
ตามแล้วครับพี่
พี่จีต้องไปที่ไหน
ไม่แล้วเรายังไม่ครบ
บูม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 แคร์บูมแคร์จุ้ยวัดแคร์บูมแคร์เหี้ยอะไร
ชักช้าที่ไหนโอ้ชักช้าเกินรอโคตรนานอ่ะรอนานมากอ่ะแล้ววันนี้มีธุระด้วยไม่รู้จะรออะไรอยู่
ต้องเปลี่ยนชุดไหมอ่ะ
ไม่เร็วพวกสี่เลนพวก sideline อะไรพวกแก๊งเหี้ยอะไรวะ sideline ปะมันรออยู่เร็วรีบมา
พี่โฟกัสว่าต้องใส่สูทไหม
ต้องใส่สูทได้เหรอ
ต้องใส่สูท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 
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชาย
นะครับเสี่ยวันนี้
ครับผมแหมใช้คำว่าเบามือเลยใช่มันก็เทพพร้อมกันแหละครับถูกไหมล่ะ
โอ้ย
พี่พอสครับ
คุณก็เป็นถึงไอแชมป์โปรลีกมันก็ไม่น่าต้องถามอะไรเยอะหรอกมั้ง
โอ้ย
ครับนะ
อันนี้ใครครับใครเป็นแชมป์โปรลีกครับอันนี้สงสัย
ไป
ไม่ก็หมายถึงบิลลี่ก็อดีตแชมป์โปรลีกเก่าไม่ใช่หรอถูกไหมล่ะ
โอ้อดีตกี่ปีนะครับเนี่ยมาพูดถึงอดีตได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าคุณก็มีดีกรีถูกไหมล่ะ
โอ้ยแต่วันนี้ผมว่าผมให้ภาษีคุณดีกว่านะเพราะว่าวันนี้น่าจะ fight อย่างเดียวไม่มีอุ้ม
ไม่แต่มันมีนี่ไม่ใช่หรอเรื่องธงมาเกี่ยวด้วยไม่ใช่หรอ
อะไรมีอะไร
มันมีมัน GPL ชีธงไม่ใช่หรอไม่ธงไม่ใช่ไม่มีธงหรอ
หมายถึงว่าก็มีธงไงพี่แต่หมายถึงว่าแบบไม่มีอุ้มไง
ก็ใช่ก็ผมถึงคิดอยู่ผมพยายามนอนเอาตีนไก่แล้วผากคิดอยู่นะว่าถ้ามันไฟอย่างเดียวแล้วมันไม่มีอุ้มอย่างนี้กูจะแพ้ยังไงวะนั่งคิดหลายรอบมากเลย จริงผมนั่งคุยกันเอาตีนนั่งไก่แล้วผากกันเชี่ยแม่งไอ้เหี้ยมันหลักกับมันไฟเดียวไม่มีอุ้มไม่มีขับรถเราจะแพ้จากอะไรวะ
โอ้ย เก่งเกินครับเก่งเกินยอมครับไม่ไหวแล้วกลัวไม่อยากเล่นแล้ว
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
บิลลี่
ครับนะ
นี่วอตยูครับ
โอ้ยโดนละ
โดนเลยครับตรงนี้ตลกไปหน่อยครับ
หาบิดามึงเหรอ
โทษทีครับ นานๆทีเจอพี่ชายครับนะนานๆแบบนานๆ
ใช่คิดถึงกันเฉยครับนะคิดถึงกันเฉยครับ
แต่ว่าตะกี้มันพูดนะมันบอกว่าของฝั่งมันอ่ะไม่ต้องเตรียมแผนเลยเพราะว่าฝั่งมึงอ่ะมันเป็นแค่พวกแบบอะไรนะ sideline อะไรเฉยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับสี่เลนครับนะสี่เลนสี่เลนสี่เลน
เปลี่ยนชื่อเลยครับงี้ไม่ไหวครับงี้โดนล้ออย่างงี้ไม่ไหวครับโดนพวกดูเบอร์ล้อเลียนอย่างงี้ไม่ดีครับ
โอเค
พี่เฉินแล้วเนี่ยพี่หลงเขาไม่ทักพี่เลยเนี่ย
คุยพี่หลงพี่
พี่แต่งตัวเฮี้ยเนี่ย หน้าตาไม่น่าใส่บวกซันตาคลอสนะ
มึงพูดกับเขาดิเขาคุยกับมึงเนี่ย
หน้าตาทรยศกระบอกซันตาคลอสชิบหายเลย
ไม่จับเขาหรอกพี่ไปด่าเขา
เซนมีอะไรจะถามคุณ
ไม่เคยหลงไม่ใช่หรอ
นี่ไหมครับคนอธิบายไหมครับคุณเฉิน
พูดเขาดิมึงพูดเขาดิ
ว่าครับพี่
เขาเนี่ย
มึงใครเนี่ยสัตว์
แต่ง
ใครเลยสักคิ้วทุกคนรู้จักหน้าคล้ายซะด้วย
พี่จำ พี่จำไม่หอมไม่ได้หรอลูกพี่หลงอ่ะ
อ๋อ
เรียกพ่ออยู่นั่นน่ะ
ไอหอมไอหอมมันจะนานแล้วพี่ไอหอมอ่ะ
ใช่มันมาสมัครแก๊งผมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไปอยู่แก๊งอื่นมาแล้วโดนเขาไล่ออกมาเพราะไปจีบผู้หญิงในแก๊ง
โอ้โหวีรกรรมโคตรเจ๋งเลยว่ะ
ไปถามเขาก็จะบอกเขาไม่ตั้งใจอีก
แต่มึงมีอะไรจะถามไอเซนไหมไอเซนจะได้ไปแล้ว
เอาเซนจะพูดอะไรพูดเร็ว
ก็จะกดผิด
พร้อมแล้วเอ้ยพูดอะไรเยอะอ่ะเล่นเลย
ไม่ใช่เขาจะอธิบายเย้ย
ไม่
โง่เปล่าวะ
จะฟังอะไรอ่ะเสียเวลานี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ก็ให้เขาอธิบายไงเขาอยากอธิบายไง
พี่ไม่อ่านกฎมาก่อนวะ
ไม่ไอ้บุ๊กก็มี
ตั้งแต่มาเล่นนะ
ไม่ใช่คือพวกกูไม่ได้อยากรู้แต่เฮียเขาอยากอธิบาย
อ๋อ
เข้าใจไหม
ใช่
คือกูก็ไม่อยากรู้เหมือนกัน
สงสัยพี่สงสัยอะไรตรงไหน
ไม่สงสัยเลยกูไม่สงสัยเลยแต่มึงอยากอธิบายกูให้มึงอธิบายไง
คือที่รออยู่เนี่ยมึงจะพูดอะไร
พวกกูไม่ได้เลยมึงอยากอธิบายกูให้มึงอธิบาย
ไอพี่ set active ให้ตรงกับคนเล่นด้วยผมจะบอก
เอ้ยเขาบอกว่าลืม set active ไม่ตรงคนเล่นด้วยซึ่งมึงรู้แล้วแต่มึงก็ต้องรู้อีกรอบ
ใส่นะเซนใส่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกเขาอีกทีไงบอกอีกทีไง
บอกให้ฟัง
ใช่เป็นการย้ำเตือนว่าต่อให้มึงรู้แล้วมึงต้องรู้ให้ได้นะต้องใช้ได้นะ
ถูกอย่าไปอย่ามั่วนะถ้ามั่วมาโดนหมดนะอะไรอย่างงี้
ครับ
แอดมินยังโดน
เขินเลยอธิบายเป็นการอธิบายต่อเขินเลย ทีเป็นการอธิบายต่อเขินเลยโดนอำ
ไปเลยไปเลยนิ่งเลย
เอมิลี่เนี่ยมึงแซวเยอะเนี่ยไอ้เซนน้องมันเขินเนี่ยน้องมันโดนอำ
มันจะอยู่ในช่องใช่ไหม
มันแซวมันเออมันเลิกอธิบายไปแล้วมันงอนไปแล้ว
ใช่
ไอเซนมึงงอนไหมเนี่ย
เดี๋ยวถามก่อน
งอนไหมเนี่ยน้อง
เรื่องรถนี่คือรถอยู่ในช่องเบิกเหมือนที่แข่ง GPL
ไม่งอนโถจะไปงอนอะไรพี่
ใช่ไหม
อะไรนะครับพี่
เวลาแบบเบิกรถนอกวงอ่ะ
งอน
เบิกรถนอกวง
งอนนิดหน่อย
มันใช้ item ในช่องใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่พี่มันจะมี item กุญแจเข้าในกระเป๋าเลยครับ
ว่า
ที่ตอนนี้ทุกคนต้องอยู่หน้าวัดเคแล้วนะคะ
ผมทบทุนอะไรพี่ยังมีไม่กี่ล้านอยู่เลยมีอยู่
กำลังไปเหมือนกัน
พี่เฉินมีอะไรถามไหมครับพี่
ครับผมน้องชายได้ให้ถามเลยเอ่ย
รถมันเหลือ100 ล้านนะ
ปีนี้เซอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
21ครับพี่
โอ้ยมีแฟนยัง
มีแล้วครับพี่
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อซีครับพี่
แฟนชื่อซีเหรอ
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
เฮ้ยไม่พี่ถามงี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าก็เดี๋ยวนี้มันไอ้นี่ไงเขาก็มันก็เปิดโลกก็เปิดเผยไปเยอะแล้วพี่ก็ไม่ได้นี่เดี๋ยวอยากรู้เฉย
ผู้หญิงครับพี่ผู้หญิง
โอเคแล้วเจี๊ยบอ่ะเลิกคบกับเจี๊ยบยัง
เซนคือรถพับไฟไม่เกี่ยวใช่ไหมรถ
ต้องใช้รถล้านนะ
อะไรนะครับ
มันเฉพาะรถล้านเดียวใช่ไหม
พี่รถพับไฟได้พี่
อ้าวข้อมูลไม่ตรงละนี่เฮ้ย
เอ้า
อะไรเพิ่งมาต้องใช้รถด้วยเหรอ
แต่เราไม่รู้อะไรเลยนะพี่เฉินฝั่งเราอ่ะ
ไม่รู้เรามาโล่งอยู่แล้วเรามาโล่งๆอยู่แล้ว
ผมไปยืนฟังมาเขาบอกใช้ได้แต่รถล้านอ่ะ
คืออะไรนะอันคือมันต้องใช้รถ
เมื่อกี้บอกได้พับไฟด้วยคืออะไรวะ
นั่นแหละเขาก็เลยไปคุยกันอีกรอบนึงไงว่าสรุปยังไง
ไม่ก็ถือว่าพี่มันยืนอธิบายทั้งหมดอ่ะเข้าใจง่ายกว่าเว้ยเพราะมันไม่ตรงไปตอนเนี้ย
ผมก็งงเหมือนกันครับ
ที่มันได้ยินมาบางคนก็ได้ยินมาไม่ตรงเนี่ย
ผมว่าเราเข้าไปเล่นน่าจะเข้าใจง่าย
หรืออยากเข้าไปเล่นเลย
แล้วถ้าไม่มีรถอ่ะทำไงอ่ะ
แมตช์แรกมันอาจจะงงๆหน่อยแต่แมตช์ต่อไปก็คล่องแล้ว
ถูก ใช่ผ่านไปไวมากครับเสร็จตอนแรกที่เจอกันแรกๆยังอุ้ยอายุน้อยอยู่เลยน้อง16เลยครับ
ถ้าเล่นรอบเดียวไม่พอนี่คือคุณสามารถไปต่อคิวใหม่ได้นะครับในวันนี้นะ
ไม่นะครับปัญหาคือไอ้น้องแบบว่าให้เขาไปลองพร้อมกันเลยไหมครับจะได้ไม่ช้าจะลองเลย
พี่เติมพับไฟปะรอบ
5 นาทีเซ็น
ทำไมวะ
พี่เติมพับไฟปะ
นี่จะอะไรอ่ะ
อยากได้ F1 อ่ะขอซื้อ F1 ต่อหน่อยได้ไหม
โอ้ยไม่น่าเติมแล้ว
มันเล่นยังไงอ่ะไม่รู้เลย
ไม่อ่ะไม่เติมที่
เสียดายเหมือนกัน
เติมที่
เมื่อกี้มึงจะพูดว่าอะไรนะเฉิน
เอาแบบหมายถึงว่าให้ไม่ต้องให้น้องอธิบายแล้วให้เขาไปลองพร้อมกันเลยครับจะไม่ช้าครับจะ
โอเค
มันลองแค่รอบแรกมันจะงงหน่อยแต่ว่าที่เหลือไปก็แป๊บเดียวครับเป็นกันอยู่แล้วผมว่าไม่น่ายาก
ไอ้เก่งซะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่ามันไม่น่าเข้าใจยากไงถูกไหมล่ะ เขาทำยากๆไหม
พอเขาไม่รู้แล้วเขาก็จะมาพูดเนี่ยมึงเก่งไงเนี่ยมึงเก่งไง
ไม่เขาจะทำยากๆมาให้มึงเข้าใจยากทำไมล่ะถูกไหมล่ะ
ก็ถูกระบบมันเข้าใจง่ายอยู่แล้ว
ระบบไอ้นี่ทางไอ้นี่
หมายถึงว่าเขาอธิบายเพื่อลดข้อผิดพลาดไง
มันยังอธิบายไม่ตรงกันเลยครับมันจะไม่เข้าใจอ่ะ
พอพี่ไปพูดเนี่ยพี่ไปพูดใช่ไหมแล้วเขาบอกเนี่ยพี่ไปโชว์เก่งแต่ครั้งเดียวพอถึงเวลาพี่พลาดมาเนี่ยมึงโชว์เก่งไงมึงทำเก่งไง
ใช่เฮียแล้วเขาบอกใช้เนี่ยรถร้านนี่เขาบอกอยู่เลยใช้พับไฟได้สุดเลยแน่เนี่ย
เส้นหลังบ้าน
เมื่ออธิบายไม่ตรงเลยตอนเนี้ย
อยู่ครบใช่ไหมพี่แซม
กูต้องเชื่อใครก่อนเลยตอนเนี้ย
พี่แซมอยู่ป่ะเฮียวันเนี้ย
ใช่
มันไปถามแก๊งที่เคยเล่นมาแล้ว
เอ๊ะ
ดีฟอร์
มีอาการยังมะ ไอ้นี่ดิ
ขอไม่พูดกับแก๊งที่เคยแพ้มาแล้วนะ
พี่แซมพี่อ่ะ
พี่พูดอย่างนั้นได้ไงสองครั้งเองพี่ชาย
บ้านก็
ชนะไฟเดียวอ่ะ
บ้านก็เล่น
ดูดิพี่รอบที่แล้วอ่ะไฟสู้ไม่ได้ไฟผมสู้ไม่ได้เลยนะ
ก็บอก
ชนะไฟเดียวอ่ะ
เดี๋ยวคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะฝึกขับรถอย่างเดียวแล้ว
อ๋อไม่ตีละไม่ตีละ
ไม่ตีละฝึกขับรถอย่างเดียว
ผมว่า
พี่เติมไหมอันนี้สาระผมอยากซื้อฟอร์มูล่าวันต่อ
ไม่เอาถ้าเติมก็อยากได้เหมือนกันฟอร์มูล่าวันน่ะ
ปืน
พี่เติม20,000
จะมีกูมีพี่นา
คือกูอยากได้ของกูไงมึงแจ็คกูตรวจสอบเพื่ออะไรวะ
ไม่แต่สุดท้ายพี่ต้องเอาแก๊งไปเติมเอาของไปเติมแก๊งอ่ะถูกไหมนกเพื่อน
แล้วก็
เอาของไปเติมแก๊งถูกป่ะสุดท้ายอนาคตมีนู่นนั่นมาเอาของไปขายซื้อของเข้าแก๊งอะไรเงี้ย
ถ้ามึงจะซื้อเท่าไหร่เพื่อน
อะไรนะ
ถ้ามึงจะซื้อเท่าไหร่
25 ล้าน25 ล้านได้ไหม25 ล้านได้ไหม
ล้านคนขายเต็มเลยบิน
โอ้ราคาเสีย
เต็มไหนมึง
อีตอนบ่ายกูเห็นคนขายอยู่25
แค่ล้อเขาขาย25 ล้านแล้ว
เอางี้เดี๋ยวกูซื้อไว้ให้มึงซื้อต่อกูโอเคไหม
มันไม่ใช่รถประกอบพี่
ได้ครับ
เดี๋ยว
25 ล้านนะคุยนะ
ไม่เกิน25โอเคไหม
โอเคได้ให้ได้
เล่น
เสียบ้าง
พี่เฉินพร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
เป็นแป๊บนึงนะ
ยังไม่ครบนะพี่
เดี๋ยวนะเราขาดสองคนเหรอ
ใช่พี่แซม
เล่นรอบนึงมีน้องเหม่อ
3 คนตอนนี้พี่
อ้าวเฮียเลยสองคนเรามันจะเข้ามาไหม
ขาด3 คนด้วยพี่เพราะว่าพี่แซมเหม่อตอนเนี้ย
ไม่ได้ตามได้ไหมสองคนเรา
แซมเหรอ
คือตอนนี้ขาดพี่จงยังไม่มาวะพี่จงแล้วก็ใคร พี่จงพี่แซมใครอีกคนนึงไม่รู้ผม พี่เป๋อ พี่แซม
ตามได้ไหมตามได้ไหมล่ะตามได้ไหมล่ะตามได้ไหมล่ะ ถ้าตามได้รีบตามก็ได้มั้ง ไอ้เหี้ยกลายเป็นเราเลยยังไม่พร้อม ไอ้สัตว์ยืนขาแข็งเมาส์มอยก็ได้เวน
จงน่าจะทัน
ไอ้จงกำลังมาแล้วไอ้จงกำลังเข้าแล้ว
ได้เปิดเซนเปิด
ไอ้เปิดมันบอกล่าสุด2 ทุ่มถึง2 ทุ่ม 10อะไรไม่เกินเนี่ยมันบอก
เออนะกำลังจะ
นี่เกินละ
แล้วเหมือนพี่แซมแล้วพี่
เฟลมเบลสซีเคโดเนตมา 3,000 บาท สู้แบบสมองโล่ง
ครบหรือเปล่าจับกลุ่ม5ไหม ลงนี้อยู่23คนไหม
ครบถ้าพี่แซมมาตรงเนี้ยครบพี่ แล้วก็เหลือขาดอีก2 คน
พร้อมยังพี่
รอบหนึ่งนะกำลังมา รอบหนึ่งนะ
คนเลยพี่เปิดก็น่าจะกำลังเข้าแล้วพี่
พี่เฉินอ่านนี่ด้วยนะพี่
จ๋า
พี่แซมเล่นกันทงนะ
เฮ้ย
กันบ้าน
พี่ชาย
ใช่หรอ
ธงนะที่กูรู้มา2 ธง
เดี๋ยวนะขอโทษครับขอโทษเมื่อกี้อะไรอ่ะ
สรุปว่ามี2
อ๋อบวกเยอะไป
ไม่ใหญ่
เขาบวกอะไรอ่ะเมื่อกี้
ถ้ามันไม่ไกลแบ่งได้นะแค่
5 คนที่แบ่งกัน
บวก15 ชั่วโมง
ที่
ไปถ้ามันไม่ไกล
มันบอกเขาบอกว่า2 ธงเกิดพร้อมกันอ่ะ
โอ้โหไม่
ฟังผมถ้ามันเป็น2 ธงอ่ะพี่เล่นง่ายๆก็
ใช่หรอ
ถ้าธงไหนไม่โดนบุกอ่ะพี่คลิกไว้ให้คนเดียวหรือ2 คนพอแล้วถ้าธงไหนโดนบุกพี่ก็แยกไปโถม
พี่คิดไว้
แล้วถ้าสมมติว่าไอ้ธงโดนบุกอ่ะพี่ก็เรียก ก็ไอ้คนที่โดนกันอีกคนนึงก็เรียกเพื่อนไปเติมแค่นั้นเอง เล่นเหมือน
กันเป็นใช่ปะที่ไม่ใช่
ตีกันก็คือเซตแบบเซตหลังบ้านให้ไง5 คน พี่แซม
ไม่
เป็นใช่ปะ
เป็นใช่ปะไม่ใช่แบบเห็นเขาเข้ามาเป็นเล่นสุดนะถ้าเขาไม่มีปืน
5 ชั่วโมงเลยเหรอ
มึงเล่นไงก็ได้เขาแบบว่า
แล้วก็ปืนกัน2 คนคือ
เฮีย
เอาเป็น
ใครซอฟเฟรมครับคุณครับซอฟเฟรมผมครับ
ขอปืนกันบ้าน2 คน
โอ้ไม่
จุ๊บว่าใครอีกคนนึง จุ๊บกระจุ่มละกัน
รอจงก่อนจงบอกจงกำลังเข้าแล้วพี่
แก่นี่โดน2 คนนะพี่เอาแก่ไหน
ต้องรอมันหนึ่งเหรอจง
มีแก่นี้มีแก่งอกใช่
อันนี้น่าจะแก่กว่าอันนี้ไม่ได้แก่กว่าอันนี้แก่กว่า เพื่อน
ที่มึงดิว F1 กันเองนะเพื่อน
อ๋อเอ้ยเพื่อนรักลืม
โอเค
อะไรโลเอาใหม่3 2 1เฮ้ยเพื่อนรักเป็นไงวะ
โอเคเพื่อนอันนี้ดีนี่ดี
เมื่อไหร่เนี่ยมี
แท็กจวดจัดเลยนะไอ้นุก
เออต้องมีนะเว้ยเพื่อนสไตล์แกเลยอ่ะ
จวดจริงแต่จวดจริง
ราคาก็จวดอยู่เหมือนกัน
แล้วมีน้อยด้วย ตอนนี้คนมีน้อยด้วย
เออกูเห็นมีนิดเดียวนะ60 กว่าคันเอง
ไม่นิดนะอย่างนี้กูไม่นิดละ
60 คันก็3 ล้านแล้วนะ
กูเห็นที่แลนด์อ่ะมีสองเอ้ยไม่ใช่ที่แลนด์ที่เรเบลวันนี้ไปเจอมา
พี่เบิ้มพี่นุ๊กตัดไฟนะสองคน
ตอนพี่แลกมามีผู้หญิงแลกมาพร้อมกันเลยโคตรรวย
ใช่เหรอ
ไม่ก็มึงซื้อไอ้อร่อยนะไม่คนดูอันนี้แบบว่า
แล้วได้ทะเบียน400ที่นู้นได้ทะเบียนตองศูนย์ที่บูม
อันนี้ว่าไม่ได้นี่นะ
แท็กเหมือนกันเนาะ
ใช่
มันมีเทลิโม่ด้วยใช่ปะ
ปืนกันนะพยายาม
ไม่สปอนนะแต่ไม่เคยกินอร่อย
สมมติว่า
ไอ้
เพื่อนขอว่าโดน
ถังอะไอ้ถังอะไรอย่าง
F1 อะเฟี้ยวสุดกูบอกให้
พยายามช่วยยิง
จวดอยู่
กันนะพี่
อร่อย
เรา
นั่งคนเดียวได้ไปไงไม่แบ่งเพื่อใครด้วย
อย่าให้เพื่อนโดนไม้ซ้ำฟรีแล้วก็พยายามปืนเขาหนัก
ๆไม่ใจเขาอร่อยนะ
พยายามโฟกัสปืนเขาเยอะๆหน่อยนะ
อันนี้หมายถึงในไฟใช่ไหมดิฟ
ใช่ใช่ในไฟพี่ไฟกลางอะพี่ หลักๆก็คือถ้าพี่กด
เราปวดเหรอปวดอร่อยเหรอ
เล่นปืน5อย่างเงี้ยถ้าพี่กดปืนเขาได้
เฮ้ยลูกยางแต่ว่ากล่องนึงมันราคาเท่าไหร่อ่ะ
เออปืนเท่ากันใช่ป่ะดิฟ
ใช่ปืนเท่ากันพี่
เออหนักอยู่อย่ากินอ้วนดิ เฮ้ยไม่อ้วนหรอก
ชิวละ
เออ ไม่อ้วนหรอกเว้ยไปแล้ว
วัดแคร์ใช่ปะ
วัดแคร์พี่วัดแคร์
100 กว่าบาทเหรอ พี่ซื้อมา160นี่คือแพงถูกไหม ถูกไหมพี่ซื้อมา160นี่คือแพงใช่ไหม นี่มันมาร้อยต้นๆมั้ย
มองภาพรวม
หรือว่า120หรือร้อยกว่าเลย รถอะไรพี่ ผมซื้อมานี่มันรถอะไรปะทัฟเฟิล
1126
รถทัฟเฟิลเกี๊ยวโคตรกรอบเกี๊ยวโคตรกรอบเกี๊ยวโคตรกรอบทุย รถทัฟเฟิล นะครับอร่อย
ตัวเราไป
เอาเลย
อยู่สามนี่อ่ะ
ซึ่งเคยเล่นเหมือนกัน GPL แบบอาวุธ
อร่อยไหม
อะไรก็ได้
ไฟหรือว่าอยากมาเล่นเซตแยก
ได้หมดเลย
ไอ้หลอดมันขึ้นเหรอพี่ขึ้นดินี่ไง
เซตแยก
หลอดข้างล่างขึ้นดิหลอดอัปเดตแล้วไงอ๋อกุยพันนะ1,900เลื่อน3,900เฮ้ยขึ้นมา7,900ว่าว่ะเรื่อง ดีเลย
ของไม่ดีไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องมาเลย
ไม่กินเพลินที่ไหน
มายังเนี่ยพี่
เออก็หามายังอ่ะ
ไม่
จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยพี่
ครึ่งชั่วโมงนะ
อะไรนะ
รับกระเป๋อ
มึงต้องการอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนะจงไอ้นี่มายังอ่ะจงกับใครอะมายังตัวแซมอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้จงกำลังมา
ไอ้เบื่อจง
แบ่งเบาภาระหนี้สินนะครับ
แล้วถ้าแซมมาแล้วเปิดมาแล้วขาดใครวะ
ไม่มีเหมือนกันมัน
ใกล้จงไงพี่ครบละ
พูดตรงๆเลย
4 3 5
เดี๋ยวเราไป23ไปนะ
พี่ตอนนี้
มีคนเมื่อกี้24แล้วมีคนออกไป
อ๋อ24คนออกไป
620 ล้านเนี่ยผมขายรถไม่ออก
มีค่ากุญแจไหมครับปกติมันเขามีแต่ค่า
เราเป็นกระเตงกำลังเข้าเมืองอยู่คนเดียวจงไปเดียว
ได้ครับพี่
มีใครไม่เข้าใจตรงไหนปะคน
พี่ดิฟครับ
ฮะ
พี่ออนจะถามเฉย
อะไร
ดีแล้วผมอยู่ตรงไหน
ต้องเข้าใจตรงไหนนะอาเขาอธิบายไปแล้วเหรอ
ตอบไม่ได้ น่าจะใช้ของเขาแหละ อำนาจ
ลิ้นจี
ทำเลยป้าพี่อันครับ
เขาบอกให้เราเล่นไม้หน้า
ดิฟเมื่อกี้แบกทั้งหมดที่ดิฟดังอ่ะมันมีคนแอบถามมาด้วยนะว่าเฮ้ยเมื่อกี้เขาเข้าใจปะคือเขาอธิบายไปแล้วเหรอ อย่างเงี้ยมันมีคนถามอย่างงี้นะอันนี้มีคนถามแล้วพี่ไม่รู้ว่าใครนะ
พี่จะลืมปรับวงไว้
แต่ผมพอรู้อยู่ครับว่าใครมันผมยาวใช่ไหมครับพี่เฉิน
ไม่แน่ใจแต่เขาถามว่าอะไรไอ้อันนา
ครับพี่
แล้วนี่เขาบอกว่าอันนาเขาอธิบายไปแล้วเหรอเขาให้เขาทำให้ทำอะไรนะ
น้าสวัสดีครับน้า
กันรั่วกันใช่ปะ
ขอโทษครับพี่ดิว
อันเมื่อไหร่มันจะไปกระท้อไข่แดง
เดี๋ยวเราพูดทีเดียวเราพี่ตรงมาก่อน
ครับครับครับน้า
สรุปมันเป็นสองเลนใช่ปะใครที่ใครพูดนะ
ใช่แล้ว
น้าบอกไว้
นอนเสียจง
สองเลนครับคนที่
อย่าจงมีดสายฟ้ามีแค่1 ใน 3ของเซิร์ฟเวอร์ก็อย่างนี้แหละเดินทางมาอยู่เดินน้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
แม่งอีกแล้ว
อะไรอะไรมึงเป็นไร
ไม่ใช่ไอ้จง มันไปไหน
จงไปยังอ่ะจงไปยังอ่ะ
พี่นกจะด่าผมอย่างเดียวเลย
มันขายได้แค่100 ล้านเนี่ยมันเข้า
เดี๋ยวแบบเล่นโจ้หน่อยดิ
อะ ว่าไง
1 1 2 6
อะไร
รักมากให้มากรักน้อยให้น้อย ช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สินหน่อยได้ไหม
มึงซื้อแฟชั่นไป30 ล้าน